สวัสดีครับอู่สมศักดิ์เจริญทรัพย์ครับ มาครับวันนี้มาเจอกับ All New Chev ครับ มาด้วยอาการพวงมาลัยดังครับ นี่ครับดังตรงไหนมาดูครับ เป็นทุกคันครับ อาการนี้เป็นทุกคัน นี่ครับ บูช ประคอง แกนครับ มันขาดครับนี่ครับขาดก็สิโยกได้แบบนี้ครับ พอมันโยกได้แล้วมันก็สิเวลาเลี้ยวมันก็สิมีเสียงดังแก๊ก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 อยู่ในห้องโดยสารนะครับ นี่ครับผมได้ถอดออกมาแล้วครับ เดี๋ยวพามาดู รูปร่างหน้าตามันเป็นยังไงครับนี่ครับ นี่ครับมันจะอยู่ทางในนี่แหละครับอยู่ในซอกนี่แหละครับ มาหาช่างต้าร์กับบ่ได้ซื้อใหม่จักเทื่อดอกครับ เดี๋ยวโม่ให้ครับ แค่หลักร้อยครับซื้อใหม่หลักพันครับ เรื่องเงียบครับ จัดให้อย่างเดียวครับจัดไปเงียบกิ๊บครับ เดี๋ยวพาดูครับ ว่ามันหน้าตายังไง ถอดยากเนาะ สายพลิกขวาอย่างนี้ก็แล้วครับ มาดูหน้าตามันครับ นี่ครับออกมาแล้วครับ มันก็สิหน้าตาประมาณนี้ครับปกติมันจะยาวกว่านี้นะครับ เนื่องจากมันขาดครับ ขาดแล้วครับ สูญหายครับอันนี้มันที่ติดมานำรถก็จะเป็นยางนิ่มๆจังซี่นะครับ ส่วนที่ผมทำใหม่นะครับ มันจะเป็นซุปเปอร์ลีนครับ ซุปเปอร์ลีนสีขาวครับนี่ครับ ผมได้ทำการกลึงให้ใหม่เลยครับ สร้างใหม่เลยครับบ่ต้องห่วงครับ จบแน่ครับ ใช้ได้อีก10 ปีครับ นี่ครับกลึงให้ใหม่เลยครับ เราจะทำการติดตั้งให้ดูครับ ผู้ใดต้องการขายครับ สั่งได้ครับเดี๋ยวจัดให้ครับ นี่ครับมันก็จะมาหน้าตาแบบนี้ครับ เต็มๆครับบ่ได้มีครึ่งหนึ่งคือเมื่อกี้นะครับ ทำการยัดเข้าไปครับ ยัดเข้าไปครับค่อยๆยัดนะครับเพราะว่ามันบางนะครับเดี๋ยวมันจะเสียทรงครับเสียทรงแล้วมันสิลำบากเลยนะครับว้าวุ่นเลย ค่อยๆดันเข้าไปครับอาจจะระพีตัวน้ำแน่ก็ได้ครับ นี่ครับนี่ก็ทำการดันเข้าไปเรียบร้อยแล้วครับ แน่นอิงติ้งครับบัดนี้ นี่ครับ หลักร้อยเรื่องเงียบครับก็ต้องเสียหลักพันครับ มานี้ครับผมสวัสดีครับ